พฤหัสย้ายเข้ามา ดาวเสาร์ย้ายออกไป New Moon คืออะไร แล้ว Full Moon เนี่ยมันคืออะไร มีทุกเดือนเลย คุณไม่ต้องงงแล้วค่ะ เดี๋ยวแจงจะมาสอนโหราศาสตร์ตะวันตกแบบเบื้องต้นให้กับคุณนะคะ พิเศษสุดๆ เพราะว่าคอร์สของแจงเนี่ยจะมีการแถมคอร์สไพ่ให้คุณไปเรียนฟรีๆเลยค่ะ และยังมีการดูดวงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ราคาเต็มของคอร์สณตอนนี้คือ 6,999 บาท
So we'll do screen.
เป็นระยะเวลา 30 ชั่วโมงเป็น
So again,
อย่างน้อยนะ
we're going to really get to continue what
คะ แจงจะเข้าไปสอนแล้วก็ทำ การบ้านแล้วก็ตอบการบ้าน
we've been doing, lately.
สอนผ่านกลุ่ม
So obviously ramped up the exercise and meditation.
ปิดใน Facebook ค่ะ หนำซ้ำยังไม่ พอแจงจะสอนคุณทำออนไลน์การตลาด Marketing อีกด้วยนะคะ
Yeah, just keep done part push that. Right, 80
พิเศษสุดๆ โอนเงินภายในเดือนนี้ลดเหลือ 5,990 บาทเท่านั้นนะคะ
Yeah,
สนใจ ติดต่อมานะคะ
no big deal. So we're just gonna keep
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกเนาะ Western Astrology นะคะ ของชาวกุมภ์นะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 21 กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะแจ้งไพ่ Runes นะคะ ให้คุณนะได้ไพ่ชื่อเบอร์กาน่านะคะ แปลว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวกุมภ์หลายๆคนเนี่ยค่ะ จะมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวกับเด็กกับคุณแม่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ เป็นภาวะผู้นำสูงนะคะ แล้วก็มีความรักเด็กเกิดขึ้นนะคะ มีความรับผิดชอบที่สูงมากยิ่งขึ้น ความรักคู่ครองเนี่ยอาจได้คู่ที่เป็นเด็กกว่าคุณก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าอาจจะมีคู่ที่นิสัยเหมือนเด็กก็ได้ แล้วก็อาจมีหุ้นส่วนที่เด็กกว่าคุณได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของโชคลาภต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้มาจากเด็กได้นะคะ สำหรับในเรื่องของดวงดาวนะคะ คือชาวกุมเนี่ยต้องบอกว่าตัวคุณนะคะ ตอนนี้เนี่ยดาวอาทิตย์นะคะ เคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งเป็นเรือนที่ 8 ของคุณนะคะ ยาวอยู่ยาวเนี่ยนะคะ อยู่ยาวไปอีกประมาณ 4 สัปดาห์ต่อจากนี้นะคะ ตัวคุณจะค่อนข้างไปโฟกัสกับความเป็นจริง การทำอะไรที่จับต้องได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน Other people money นะคะ การเงินเงินคนอื่นนะคะ ลงทุนจะซื้อหุ้นซื้อประกัน เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย หรือแม้แต่การใช้คำว่าการได้รับเงินตกเบิก เงินมรดกแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน พอวันที่ 24 สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารทำมุมฉากกับดาวเสาร์ อังคารกับเสาร์ทำมุมฉากกันเนี่ยต้องระวังในเรื่องของผ่าตัดอุบัติเหตุนะคะ โดยของคุณเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นตรงนี้นะจากการเดินทางการทะเลาะวิวาทกับพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติเพื่อนเก่าได้ต้องระวังนิดนึงหรือแม้แต่ว่าการพูดคุยอะค่ะการเรียนอะคุณรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจแล้วมันก็ทำให้เราแบบหงุดหงิดใจนะ มันอาจจะทำให้คุณ ต้องเหมือนต้องก้าวข้ามผ่านภาวะอุปสรรคมากนิดนึงนะ25 สิงหาคมพุธนะคะทรายกับยูเรนัสพุธกับยูเรนัสทำมุมถึงกันเนี่ยค่ะต้องบอกว่าโอกาสดีๆในเรื่องการเงินเนาะอาจได้มาแบบปุบปับกระทันหันนะคะโดยเฉพาะสิ่งที่มาจากครอบครัวนะคะเขาบอกว่า highly intuitive นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณอะใช้ลางสังหรณ์ของคุณให้เกิดประโยชน์ให้ได้สูงสุดนะนำพามาซึ่งโอกาสข่าวดีความเซอร์ไพรส์ความประหลาดใจนะคะในเรื่องของการค้าขายและก็การติดต่อสื่อสารถ้ามันเกี่ยวข้องกับ other people money แล้วก็ครอบครัวได้จะดีมากๆนะคะ 25 สิงหาคมดาวศุกร์ตรงข้ามกับ พฤหัสนะคะศุกร์พฤหัสเวลาทำมุมตรงข้ามกันนะเงินเนี่ยเข้ามาเยอะมากจนเราไม่ได้เก็บแล้วเราก็ใช้เยอะนะคะระวังนิดนึงแล้วก็ความรักมีโอกาสได้เจอจากที่ทำงาน แล้วมีคนเข้ามาจีบคุณมากกว่า1คนได้นะคะก็ต้องดูดีๆเหมือนกันนะคะตรงนี้นะแล้วก็29 สิงหาคมดาวพุธนะคะทรายกับพฤหัสก็คือความคิดความอ่าน จะมองว่าฉลาดขึ้นมีการสังเกต พฤติกรรมมนุษย์นะคะ ที่มันมากขึ้นนะคะ นึกถึงเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเลยนะแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าคุณคิดอะไรอ่ะในเชิงบวกที่มันมากขึ้นคุณสามารถแต่งเพลงแต่งหนังสือเขียนบทละครหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเขียนนะคะทำได้ดีมากๆจริงๆเป็น communication นะแต่ว่าเพราะว่าดาวมันไปอยู่ในเรือนที่12แสดงว่าบางทีทำอะไรที่มันไม่ได้ออกสื่อมากอาจจะเป็นการเขียนเนี่ยนะคะจะเหมาะกับคุณมากๆเลยนะแล้วก็30สิงหาคมคือดาวศุกร์ทำมุมตรงข้ามกับพลูโตศุกร์พลูโตทำมุมตรงข้ามกันเนี่ยค่ะต้อง ระวังนะคะในเรื่องของการโดนวิพากษ์วิจารณ์นะคะหรือว่าความรู้สึกที่มันรู้สึกแบบเหมือน intense มีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ ในโดยเฉพาะสิ่งที่มาจากในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักและก็การเงินนะคะ หลายคนบอกว่าบอกเยอะมากเลยนะต้องวนมาฟังอีกรอบนึงก็ไม่แน่ใจว่าโอเคหรือเปล่าแบบบอกไปลองดูนะลองดูแล้วกันนะคะอ่ะ วันที่1กันยายนนะคะฟูลมูนเกิดขึ้นใน Pisces นะคะซึ่งเป็นเรือนที่2ของคุณนะคะคือต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่จะนำพามาซึ่ง แรงบันดาลใจแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการหาเงินนะคะ หรือบางคนจะแต่งรถทำอะไรเกี่ยวข้องกับรถมากขึ้น แต่งรถใส่แม็กอะไรเงี้ยก็ได้ หรือว่าซื้อขายรถก็ได้เหมือนกัน แล้วบางคนก็รู้สึกว่าแบบมีไอเดียนะคะ งานที่จะทำเกี่ยวข้องกับความคิดที่มันสร้างสรรค์เนี่ยมากขึ้น เนปจูนอยู่ในเรื่องการเงินของคุณแล้วมาเดินถอยหลังเนาะ จะบอกว่า 4-5 เดือนต่อจากเนี้ยความคิดในเรื่องการหาเงินของคุณจะชัดเจนมากขึ้นนะว่าเฮ้ยฉันจะไปทิศทางไหนต่อจากนี้แล้วนะคะ หรือแม้แต่การเงินที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นประเด็นอยู่ในใจเนี่ยมันจะชัดเจนจะเคลียร์ความลับความไม่ชัดเจนมันจะโดนคลี่คลายนะคะ วันที่ 1 กันยายนนะคะ ดาวจันทร์ sextile กับยูเรนัส จันทร์ sextile กับยูเรนัส ก็เป็นในส่วนของตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องการเงินในเรื่องครอบครัวเนี่ยค่ะ มันจะแบบปุบปับเกิดขึ้น โอกาสดีๆเข้ามาอย่างไม่ทันได้คาดหวังนะคะ มีข่าวดีมาบอก แต่เนื่องจากมุมมันเป็นมุม sextile เพราะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามุม trine เนี่ยเป็นเหมือนกับคุณเดินเข้าไปในครัวปั๊บเจอเค้กวางอยู่ แต่ถ้าเป็นมุม sextile เวลาคุณเจอเข้าไปเดินเข้าไปครัวปั๊บคุณเจอส่วนผสมวางอยู่ ส่วนผสมในการทำเค้ก เพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องออกแรงทำนิดนึงถึงจะได้มา ข่าวดีต่างๆเนี่ยค่ะที่มาจากครอบครัวมันต้องออกแนวแรงพุชนิดนึง เฮ้ยทำนิดนึงอ่ะไม่ใช่แบบเอ้ยนอนเฉยๆก็ได้มาแบบเนี้ยมันไม่ใช่มุมแบบนั้นเนาะจะได้มานะ แล้วก็วันที่ 1 กันยายนดาวพุธนะคะ trine กับพลูโตนะคะเขาบอกว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยค่ะถึงแม้ว่ามันอ่ะจะแบบเป็นอะไรที่ดูจริงจังซีเรียสนะแต่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ จะเห็นได้ว่าดาวกระจุกนี้นะมันมาทำมุมกุมกันแล้วมันทำมุมกับในส่วนของการเงินการติดต่อสื่อสารในเรื่องการเงินการลงทุนการเรียนการเงินของคุณนะการเรียนในห้องการเงินหรือว่าการเหมือนกับเป็นนายหน้าแล้วมันได้ อาจจะมาผ่านลับๆอะไรที่เป็นลับๆความลับคุณสามารถทำได้สำเร็จเช่นกันนะคะ วันที่ 2 กันยายนนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ trine กับยูเรนัสอันนี้นะโอกาสที่มันดีๆเนี่ยค่ะโดยเฉพาะที่เกิดจากบ้าน ใครอยากขายบ้านซื้อบ้านลงทุนกับ ธุรกิจครอบครัวทำการเกษตรทำงานจากที่บ้านคือแบบเป๊ะปังอลังการมาก โอกาสดีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวใครอยากซื้อบ้านใครอยากขายบ้านเนี่ยเงินเข้านะ คือมันได้อะมีโอกาสได้ชัดมากนะคะ หรือว่าซื้อหวยเลขบ้านก็ได้อะลองดูถูกหรือเปล่านะ บอกแต่คนอื่นก็ไม่เคยซื้อนะคะตรงนี้นะ วันที่ 3 กันยายนดาวพุธนะคะ trine กับดาวเสาร์ก็คุณมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็เหมือนสไตล์การ communication อะการติดต่อของคุณอะการเขียนการแปลการแบบขายการพูดของคุณนะคะ จะดูซีเรียสมากขึ้นจริงจังมากขึ้นนะคะ แต่มันจะสำเร็จนะ คนจะมองคุณเฮ้ยคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณดูจริงจังอะไรเงี้ยนะคะ วันที่ 4 นะคะ กันยายน ดาวเสาร์ขอโทษ ดาวศุกร์นะคะ ฉากกับดาวอังคาร เวลาศุกร์กับอังคารทำมุมถึงกันเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นความรักนะ อาจได้เจอคนที่แบบค่อนข้างเจ้าชู้ประตูดินเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องการเงินก็แบบมันจะค่อนข้าง ใช้คำว่าไงล่ะ มันมีความเครียดเกิดขึ้น มีอุปสรรค มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะ ต้องระวังมากนิดนึงเนาะ เงินที่มาจากงานประจำ แล้วก็การต้องเดินทางใช้จ่ายออกไปแบบนี้ค่ะ มันมีโอกาสที่แบบเหมือนต้องเสียเยอะในช่วงเวลานี้ได้นะ วันที่ 5 กันยายน ดาวพุธเข้าสู่ราศีตุลนะคะ พุธเข้าสู่ราศีตุลก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนต่อระดับสูง การเดินทาง การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การทำออนไลน์นะ คุณจะมีความคิดหรือการติดต่อสื่อสารของคุณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อาจจะดีชัดมากๆเลยนะคะ คุณจะพูดได้ดีมากขึ้น ดูสุภาพอ่อนโยน แล้วก็คือจริงๆจะบอกว่าความคิดคุณอาจจะค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนมากๆขึ้นนะคะ วันที่ 6 กันยายนนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ทีนี้ในเรื่องความรักก่อนหน้านี้นะ ศุกร์คุณอยู่ในกรกฎคุณจะเป็นแบบเหมือน nurturing take care ดูแลใส่ใจ โอเคจ้า ทำยังไงก็ทำนะคะ แต่พอศุกร์มาในราศีสิงห์คุณจะมั่นใจตัวเองสูงมากขึ้น โอเค แล้วคือถ้าจะเห็นเนี่ย ศุกร์มันเป็นเรือนที่ 7 ของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะ มีคน support ดูแลช่วยเหลือคุณ แม้แต่ partner หุ้นส่วนจะมาชวนคุณไปทำงาน ทำเสนอโอกาส offer งานที่คุณจะแบบเฮ้ยต่อยอดเรื่องเงินได้สำเร็จนะคะ วันที่ 9 กันยายน อังคารถอยหลังนะคะ อังคารเนี่ยมันอยู่ในราศีเมษเรือนบ้านเกิดของมันเนี่ยนะคะ มาสักพักแล้วนะ แล้วมาเดินถอยหลัง ทีนี้ค่ะ คุณจะต้องระวังเหมือนบางคนจะรู้สึกว่าพลังงานตก หรือว่ามี conflict นะ มีความขัดแย้งกันในเรื่องของ ความสัมพันธ์ ความรัก หรือว่ากับพี่น้องเนี่ยค่ะ ของคุณนะอาจจะมีเหตุทะเลาะกันได้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจต้องแบบเหมือนนั่งสมาธิหรือ channel แบบพลังงานให้มันมากขึ้นได้นะคะ ตรงนี้นะระวังพลังงานตกแล้วกันนะ แล้วก็วันที่ 9 กันยายน ดาวอาทิตย์ทรายกับพฤหัส เวลาอาทิตย์ทรายกับพฤหัสเนี่ยค่ะ มีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีเงินเข้ามา แล้วมันทำให้คุณแบบเหมือนไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้ แล้วพฤหัสมันอยู่ในเรือน 12 จังจะบอกว่าหลายๆคนของกุมอ่ะ บางทีฝันแม่นในช่วงเวลานี้ แล้วฝันลองดูนะ มันไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลงทุนการเงิน การได้เงินมา ซึ่งแบบเหมือนมีคนให้เงินมาแบบนี้ก็ได้นะคะ วันที่ 11 กันยายน อาทิตย์ตรงข้ามกับเนปจูน อาทิตย์ตรงข้ามเนปจูนเนี่ยต้องระวังเรื่องการโดนหลอกโดนโกงมากหน่อยเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ถึงแม้ว่าคุณมีโอกาสช่องทางการหาเงิน แต่บางทีเนี่ยความ ไม่ชัดเจนหมอกควันนะคะ หมอกจางๆ หรือควันที่มันเข้ามา มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันไปไม่ถูก ฉันจะทำยังไง ฉันเจอหลอกหรือเปล่านะคะ ระวังนิดนึงนะช่วงนั้นนะ 12 กันยายน ดาวพฤหัสเดินนำหน้าแล้ว พฤหัสเนี่ย เดี๋ยวพอไปปลายปีไปอ่ะ ชาวกุมจะแบบฮาเลลูยาเนอะ แบบเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย โอกาสมันเข้ามาเยอะมากๆ ตอนนี้มันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาที่ให้เตรียมตัว เตรียมความพร้อมของคุณให้มากๆอะค่ะ หลังจากนี้ไปอะโอกาสเนี่ย คุณจะแบบไม่ฝืดไม่อืดแล้วที่ผ่านมาดาวมันถอยหลังเนี่ย คุณจะค่อนข้างแบบเฮ้ยทุกอย่างสิ่งมันช้าไปหมดเลย แต่ตอนนี้มันจะไปข้างหน้ามันจะคืบคลานไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นเนาะ 12 กันยายนนะคะ พฤหัส เดินนำหน้านะคะใน Capricorn นะ ก็เอาเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ก็คือโอกาสดีๆมันจะแบบ move forward อะไปข้างหน้าพุ่งมุ่งแรงแล้วนะคะ แต่มองว่ายังเป็นส่วนที่ทำอะไรอยู่ลับๆอยู่เป็นการเตรียมความพร้อมทำงานเบื้องหลังอยู่นะ แล้วพอ 15 กันยายนดาวศุกร์นะคะ ฉากกับยูเรนัสนะคะ ก็การเงินนะต้องบอกว่าเข้าออกออกมาเข้าซ้ายออกขวาได้ ความรักก็มามาไปไปได้ช่วงเวลานี้นะคะ หรือถ้าแบบถ้าคบใครที่แบบต้องเดินทางอ่ะมันโอเคนะ แต่ถ้าสมมติคบใครแล้วแบบเฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้แล้วแบบเหมือนต้องการการคอมมิตอ่ะ บางทีมันจะชีวิตวุ่นวายได้นะคะ 15 ไปแล้ว 17 กันยายน New Moon เกิดขึ้นใน Virgo ก็ในเรื่องการเงินคุณมีโอกาสช่องทางการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงความสัมพันธ์หรือว่าสุขภาพจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ 17 กันยายนอาทิตย์และจันทร์นะคะ ทรายกับดาวเสาร์ อาทิตย์และจันทร์ทรายกับดาวเสาร์คือช่องทางการหาเงินของคุณนะคะ มันเป็นเหมือนแผนการ หรือคุณจะมองว่าสิ่งที่คุณจะทำมันต้องมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ มันจะทำให้คุณนะคะสามารถทำอะไรได้สำเร็จโปรเจกต์ในการสร้างงานสร้างเงินเนาะ หรือว่าถ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อก็เหมาะเหมือนกันนะคะ 20 กันยายนดาวพุธนะคะทำมุมฉากกับพลูโต พุธกับพลูโตทำมุมถึงกันเนี่ยค่ะ บางทีในเรื่องของ conversation บทสนทนาเนี่ยนะคะ มันอาจจะหนัก มันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะแบบมีความซับซ้อนเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูด เฉพาะเรื่องการเงิน เฉพาะเรื่องเซ็กส์ เฉพาะเรื่อง intimacy เยอะๆนิดนึงนะคะ จบ อ่ะ เดี๋ยวว่าแต่คุณเหนื่อยจังก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดาวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจันขออนุญาตหยิบไพ่ให้กับชาวกุมนะคะ หลักๆเดือนนี้มันเป็นการเงินแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับครอบครัว โอกาสเนี่ย ปุบปับเข้ามา เป็นสิ่งที่ต้องทำเบื้องหลังอย่างเงี้ยมีอยู่นะ แล้วก็ ใครอยากลองเสี่ยงโชคก็ลองดูก็ได้เดือนนี้นะคะ อุ๊บ ก็ตรงนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวจันขอโฆษณานิดนึงนะก็ในส่วนของคอร์สดูเรียนดูโหราศาสตร์นะคะตะวันตกนะคะ จะเปิดแบบสอนสดเนี่ยช่วงเดือนกันยายนนะคะแต่ตอนนี้มีราคา Early Bird อยู่นะแล้วก็ ต้องบอกว่า เป็นการ พิเศษเนอะก็คือซื้อคอร์สโหราศาสตร์จันก็จะแถมเป็นคอร์สไพ่ให้นะคะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวให้ด้วยนะคะดูดวงส่วนตัวเนี่ยมูลค่า 1,500 บาทนะมีไพ่ดวงดาวลายมือแล้วก็คอร์สไพ่ก็แพงเหมือนกันไม่ได้แพงเหมือนกันคือมันก็หักลบกบแล้วมันก็ ค่อนแจ้งว่ากำไรอ่ะ ตรงนี้นะเผื่อใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ของชาวกุมภ์นะคะเดือนนี้มีไพ่ Major Arcana 1ใบนะคะมีไพ่ที่King of Wands ขึ้นเนี่ยเหมือนกับคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานทำเงินนะคะหรือว่าความรักก็แล้วแต่เนี่ย intimacy คือสูงมากๆเลยนะคะความหลงความใคร่อะไรทำนองนั้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องการงานคุณรู้สึกแบบมีโฟกัสที่แน่นมากๆแม้แต่จิ้งจกมันมานั่งอยู่ข้างๆเนี่ยคุณยังไม่ได้สนใจมองเลยนะคะที่ผ่านมานะคะคุณน่ะอาจจะแบบรู้สึกว่าอุปสรรคปัญหาเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะไม่แปลกใจเนาะเพราะว่า ใช้คำว่าไงล่ะจริงๆเสามันเดินมาจะถึง ราศีลัคนาคุณแล้วอะปีหน้าดีมากๆก็จริงแต่เสาเข้ามากุมก็คือคุณต้องแบกภาระรับผิดชอบเหมือนต้องกดดันเยอะเหมือนกันนะ ทำสิ่งที่ตัวเองอะถนัดต่อยอดความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆอะดีแต่ไพ่ใบนี้ข้อเสียคือเขาจะไม่ค่อยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งชาวกุมเป็นคนที่ คิดอะไรนอกกรอบคิดอะไรสร้างสรรค์มากๆเลย partner หุ้นส่วนดีมีคนเข้ามาช่วยเหลือที่ดีมากๆที่ผ่านมาผิดหวังเสียใจกับอะไรบางอย่างผิดหวังไปแล้วโอกาสดีๆยังมีอยู่มีคนเข้ามา support ช่วยเหลือแต่คุณยังติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเสียไป ต้องขอบคุณนะคะตรงนี้ในส่วนของไพ่10ดาบเนี่ยค่ะคือไพ่10ดาบหลายๆคนจะกลัวนะแต่จริงๆจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันเป็น chapter ใหม่ของชีวิตแล้วคือจบแล้วนะคะจังว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกอุปสรรคเข้ามาเยอะปัญหาเข้ามาเยอะนะแต่มันมาเนี่ยมันจบ chapter แล้วอะมันจะไปแล้วอะแล้วก็ถ้าจะเห็นมือใกล้ๆนะตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนชู2นิ้วฉันสู้จ้าตายแล้วฉันก็ยังสู้อยู่นะเนี่ยโดนแบบแทงปักหลังอยู่นะ สู้จนตายอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เป็นไรเห็นไหมว่าท้องฟ้ามืดคล้ำจริงแต่สีมันเปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีเทาเป็นสีเหลืองแสดงว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าอ่ะทุกอย่างสิ่งมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วแล้วไพ่เนี่ยมันเป็นอยู่ในตำแหน่งอดีตแสดงว่า สิ่งที่ผ่านมามันเป็นการจบ chapter อะไรบางอย่างมา แล้วมันก็การเริ่มต้นใหม่ เพียงแต่ตัวคุณเองเนี่ยค่ะยังติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันเสียไปแล้วคุณก็ยังไม่สามารถจะหันมามองโอกาสที่มันดีๆกับคุณได้ ไพ่ถ้วยเนี่ยนะคะ2ถ้วยเนาะมีโอกาสที่ดีเข้ามาจาก partner จากหุ้นส่วน แต่ว่าคุณยังผิดหวังกับสิ่งที่มันพลาดพลั้งไป ไม่เป็นไรนะ ใครจะรู้สึกว่า เวลาผิดหวังกับอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่เป็นไร แต่อยากให้มีขีดจำกัดของคุณในสิ่งนั้น แล้วอยากให้คุณนะคะ มองสิ่งนั้นน่ะ มันมองกลับไปว่าเราได้อะไรจากสิ่งนี้ บางทีคนมาดูดวงกับแจงอะ <laughs> อกหักมาจนถามว่าได้อะไร แจงคิดว่าเขาคงจะด่าแจงอะนะ อยากจะด่าแจงในใจว่าแบบฉันกูอกหักมาจะได้อะไรวะอะไรเงี้ย แต่คือจริงๆอยากจะบอกว่า เฮ้ย เนี่ยให้พิจารณาซิว่าฉันได้อะไรจากสิ่งนี้ บางทีคนที่ฉันคบอยู่มันอาจจะไม่เหมาะกับฉันจริงๆ หรือว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ เราไม่ได้ผิดอะไร เขาไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่เราเข้ากันไม่ได้ การงานก็แล้วแต่เราได้อะไรจากสิ่งนี้ที่เราออกมา หรือว่าเราโดนให้ออกมา คือมันต้องเกิดการเรียนรู้กับสิ่งนั้นนะคะ มันถึงจะสามารถกระโดดขึ้นสูงได้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ตรงเนี้ยคุณจะผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปไม่เป็นไร แต่ว่ายังต้องให้ขีดเวลากับความผิดพลาดความเสียใจนั้น แล้วก็ถามตัวเองว่าได้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ มันจะทำให้ฉันแบบไม่ดีขึ้นไหม หรือว่าดีขึ้นได้ยังไงบ้างทำนองนี้เนาะ ตรงนี้เห็นถ้าในไพ่อนาคตคือดีมากๆนะคะ ไพ่จบก็ดี โอกาสใหม่เข้ามาที่มันดีมาก คุณสามารถต่อยอดความสำเร็จได้ สิ่งที่ทำถ้าทำอะไรออนไลน์ต้องติดต่อสื่อสารพูดคุยถึงแม้ฟ้าฝนกระหน่ำคะนองนะ พายุเข้านะคะ ลมเข้าแต่คุณสามารถจะพูดออกไปได้อย่างตรงไปตรงมา สามารถจะปิดจ็อบ สามารถที่จะแบบ close sale สิ่งนั้นได้อย่างสำเร็จนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ แล้วเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วย อย่างน้อยในช่วงเวลานี้ก็มีครอบครัวที่เขาส่งเสริม เขายัง support คุณอยู่สม่ำเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บมาจากไหน แต่ว่ากลับไปหาที่บ้าน กลับไปหาเพื่อนคุณเนี่ย เขาจะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าถามตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแจงขอมาหยิบไพ่รายใบนะคะ ราย topic นะ รายเรื่องนะ ได้ไพ่นี้นะคะ จาก The Trixie Oracle นะคะ ช่องนี้ก็คือแบบเป็นหนึ่งในนักเรียน Oracle หนึ่งในนักเรียนทาโร่ของแจงนะคะ ซึ่ง คุณติวเขาก็ทำไพ่แบบชุดแมวเนาะ น่ารักมากๆนะคะ ตรงนี้ Adorable Series นะคะ ถามว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากนี้นะคะ งานก็ได้ไพ่ Light นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่มันจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว หลังจากนี้โอกาสจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คือ คุณจะรู้ช่องทางการไปของคุณน่ะ คือถามว่างานเนี่ยมันจะสำเร็จมันจะดีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยของคุณเนี่ยจริงๆแล้วอีก2เดือนเนาะจะดีมากช่วงเดือนประมาณเดือนพฤศจิกายนน่ะงานจะปังปังปังมากๆอะช่วงเวลาเนี้ยถ้าถามว่าจะไปจะเปลี่ยนจะไม่เปลี่ยนเนี่ยมันแล้วแต่คุณแต่ถ้าสมมติไปแล้วดีมากๆก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนช่วงนี้คุณจะมีช่องทางการหางานหาเงินที่เพิ่มมากขึ้นได้โอกาสใหม่ๆมันมีเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะตรงนี้ได้ไพ่ Elegant นะคะก็เป็นสิ่งที่มันจะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบอกไปแล้วเดือนนี้เนี่ยถ้าใครอยากเสี่ยงโชคมีโอกาสได้เสี่ยงเช่นกัน นะคะมีเงินก้อนมีคนให้เงินมานะคะ ก็ดีนะเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการเงินมากๆแล้วก็เรื่องการเรียนนะคะ เรียนนั้นได้ไพ่มิสนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ต้องรอไปปลายเดือนไปนะคะถ้าถามว่าได้ทุนไหมอ่ะเนี่ยไพ่เดือนดาวแบบนี้คุณมีโอกาสได้ทุนนะคะได้เงินทุนขอโปรเจกต์อะไรไปมีคนให้เงินมา support แบบนี้มีแต่ว่ามันยังถ้าถามเรื่องการเรียนจะสอบผ่านไหมอะไรไหมเนี่ย มันต้องผ่านแหละแต่ว่ามันยังไม่ชัดขนาดนั้นอุปสรรคมันยังมีเข้ามาเพราะนั้นสู้ๆเอาให้มันแบบพยายามมากหน่อยนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระวังนิดนึงเนาะ stable แล้วถ้าใครแบบรู้สึกไม่สบายอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมา10ดาบเกิดขึ้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะคะ ถามว่ามันจะแบบเป็นอะไรร้ายแรงไหมคิดว่าไม่นะมันจะดีขึ้นนี่แหละมันอยู่ในสถานการณ์แบบ stable ก็คือ คงตัวคงที่แล้วนะคะเพียงแต่ภาวะจิตใจภาวะความเครียดบางคนจะมีอยู่เศร้าใจยังมีอยู่นะคะ10ดาบเกิดขึ้นที่บอกไปต้องให้ระวังไม่ว่าจะเป็นแบบ low back pain หรือว่าสันหลังกระดูกสันหลังไปอะไรเงี้ยระวังหน่อยแต่ว่าส่วนตัว10ดาบเนี่ยมันใช้ได้กับ ทุกโรคอะเหมือนส่วนตัวก็คือแบบหยิบมาแล้วได้ไพ่10ดาบก็คือไม่สบายเป็นไข้หวัดเนาะสมัยหนึ่งนะก็ฉันก็เลยจะบอกว่าระวังหน่อยตรวจเช็คหน่อยนะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องความรักอะค่ะอกหักเสียใจผิดหวังมานะคะถามถึงแฟนเก่ามาไหมมาไปไปมีอยู่นะคะ จะชัดมากขึ้นเนาะหลังกลางเดือนไปแล้วนะคะโอกาสความรักคุณจะฮอตเพิ่มมากขึ้นได้นะคะแล้วก็ที่บอกไปมีคนเข้ามาปุบปับเข้ามาได้นะคะตอนนี้นะเข้ามาแบบโอเวอร์มากกว่าหนึ่งแต่ที่บอกไปว่ายูเรนัสกับดาวศุกร์มันทำมุมฉากถึงกันเนี่ยบางทีความสัมพันธ์มันจะแบบไม่แน่นอนมันจะแบบมาไปไปอยู่นะคะตอนนี้ก็ลองดูคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่าธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุมแต่จะเห็นว่าเมถุนตุลกุมเนี่ยเขาหันหลังออกจากคุณไปบางทีเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณ 100% ก็ได้นะคะโดยเฉพาะพวกเมถุนเนี่ยอาจจะอกหักมาจากเมถุนหรือเปล่านะคะถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรอะตรงนี้ ยังไงอะถามถึงว่าเฮ้ยเขาจะกลับมาไหมคะคนเก่าจันก็ว่ามีโอกาสจะกลับวนกลับมาแต่มันยังไม่ confirm กับคุณแล้วก็ตรงเนี้ย เหมือนกับคนใหม่ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ ตรงนี้ resolute นะคะ อยากจะให้คุณอะทำให้มันแบบ ชัดเจนกับตัวเองก่อนนะคะ ต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนในเดือนช่วงเดือนนี้แจ้งว่าคุณมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาหลายคน เพียงแต่ตัวคุณเองอะยังไม่ชัดกับตัวเองขนาดนั้นว่าฉันจะเอายังไง ฉันจะคบไหมหรือฉันจะไม่คบ ฉันจะไปต่อไหมหรือว่าฉันจะไม่ไปต่อ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังคลางแคลงใจอยู่ทำนองนี้นะคะ อนาคตเรื่องครอบครัวต้องการมีไหมก็ต้องการจะมีแต่ความรู้สึกคือเฮ้ยบางทีฉันโดนหลอกฉันโดนแบบหักหลังเสียใจมาหรือเปล่าทำนองนี้นะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยลองไปเขียนดูก็ได้นะคะว่าเฮ้ยฉันควรจะเอายังไงฉันจะต้องการอะไรกับชีวิตคิดว่าคนนี้คบแล้วเป็นยังไงจะไปทิศทางไหนถ้าเราคบแบบไม่ได้มีอะไรแบบผูกมัดไปเรื่อยๆแบบนี้เราโอเคไหมหรือเราต้องการอะไรกับชีวิตถ้าเราต้องการที่แบบความมั่นคงบางทีเราก็ต้องพิจารณาว่าคนนี้เขาใช่หรือเปล่าถ้าไม่ต้องการอะไรอยู่เฉยๆไปแบบนี้มันดีกับเราก็คบไปไม่ได้ว่าอะไรก็มันก็โอเคกับเราเหมือนกันนะคะขอบคุณชาวกุมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแจงก็ไปแล้วเผื่อว่าใครสนใจเรียนดูดวงหรือว่าดูดวงส่วนตัวนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ